สวัสดีครับ วันนี้สองโปรได้มาเที่ยวที่สวนทวีชล จังหวัดเชียงใหม่ ก่อนที่เราจะไปปั่นจักรยาน เราขอขึ้นรถรางสำรวจพื้นที่กันก่อนนะครับ
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่สวนทวีชลนะครับ เราจะนั่งรถรางชมสวนหนึ่งรอบใช้เวลาประมาณ 15 นาที ผมจะแนะนำสถานที่ด้านในให้ลูกค้าได้รู้จักกันก่อนนะครับผม หลังจากชมสวนครบหนึ่งรอบแล้ว รถก็จะกลับมาจอดตรงที่จุดเดิมนะครับ เพื่อให้ลูกค้าตัดสินใจว่าจะเช่าจักรยาน เช่ารถกอล์ฟ หรือว่าเดินนะครับ สวนของเรามีเนื้อที่ทั้งหมด 302 ไร่นะครับ ในส่วนของห้องพักเรามีทั้งหมด 200 นั้นเราเปิดให้ลูกค้าเข้าชมเฉพาะเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นนะครับ
สอนตอนนี้พอดีเลย
ด้านหน้าคือวงเวียนช้างนะครับผม วงเวียนช้างก็จะเป็นสัญลักษณ์ทางเข้าและทางออกสวนนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือคือห้องประชุมและห้องจัดเลี้ยงชื่อว่าเรือนราชพฤกษ์นะครับ สวนของเราจะมีห้องประชุมและห้องจัดเลี้ยงอยู่ด้านในทั้งหมด 16 ห้องนะครับผม สระว่ายน้ำค่าบริการผู้ใหญ่ 139 บาท เด็ก 75 บาท
สวนน้ำ
หากลูกค้าจะพักที่โรงแรมของเราก็สามารถใช้บริการได้ฟรีนะครับผม ติดกันกับสระว่ายน้ำด้านซ้ายมือก็จะเป็นเขาวงกตนะครับ
เออ เดี๋ยวไปหาเดอปุ้นครับ
เดอนี่มาได้เดอ
ส่วนด้านขวามือคือเซ็นเตอร์พอยต์ ศูนย์รวมพันธุ์ไม้ชนิดต่างๆ ตกแต่งสวนด้วยไม้ดัดรูปพญานาคต้นน้ำนะครับ ด้านซ้ายมือคือสวนหินนะครับ ด้านในสวนก็จะมีหินชนิดต่างกับการกำเนิดของหินนะครับผม นอกจากนั้นก็จะมีจุดถ่ายรูปกับรถฟักทอง ลุงซานต้า และกล่องของขวัญนะครับ
อยู่ตรงนี้
ส่วนถัดไปด้านหน้าซ้ายมือก็จะเป็นจุดชมวิวมุมสูงบ้านต้นไม้นะครับ
บ้านต้นไม้อยู่ตรงนี้
ส่วนด้านขวามือคือกระโจมสี่หลังนะครับ ด้านในกระโจมก็จะประกอบด้วยกระบองเพชรนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเฟสห้องพักในเฟสที่
ถึงเวลาปั่นจักรยานเที่ยวกันบ้างแล้วครับ ไปกันเลย
นี่นะครับโซนสนามเด็กเล่น กว้างขวางเลย ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ นะครับ ไปดูกันพี่เจกเล่นอะไรอุ้ยตรงนี้เหมือนม้าหมุนเลยพี่เจก ใช่ไหมที่พี่เจกนั่งลงไปเมื่อกี้ แล้วน้องมีไหน น้องขึ้นไปนู่นแล้ว นี่นะครับเจ้าแสบขึ้นมานี้แล้วนะครับ ขึ้นสไลเดอร์เลยครับแสบครับ เนี่ยฟิวเลยครับ รอดูเจ้าแสบลงมานะครับ ฟิวเลย
แม่ดูนี่นะ
อ๋อตรงนั้นเป็นโยกโยกแบบนั้น แสบไหมยัง ฟิวมาแล้วแสบฟิวมาแล้วเย้ ฟิวมาแล้ว
สไลเดอร์นี้ไม่ดูดเราด้วยนะ
นู่นไงไอ้มีสไลเดอร์2อัน ฟิวลงมาพร้อมกัน มาหมุนเก็ตนางมาหมุนก็ ฟิว อุ้ยพอเจ๊พูดเหมือนเรือฮ้อนั่นน่ะตีหนังเรือฮ้อ
ฮะ โอ
เห็นห้รือเปล่าแกไม่เห็นแล้วแกมาหนังเรือฮ้อแล้ว เนี่ยดูดิเป็นเรือแบบ เหมือนเรือโยกไปโยกมาอย่างเงี้ย ใครจะเป็นคนขับพี่เจกใช่ไหมมาแก้มานั่งนี่แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาผักไปให้น้องม้ากันนะครับเขามีชื่อน้องม้าให้ด้วยดูดิ โอ้ไปเก็บไปเถอะ เจ๊ก อ๋อกระต่ายก็มี ไอเอาผักขึ้นลองถือ เอาให้น้องม้ากินหน่อยหนอ มากินผักป่ะ เก็บนั่นคือตัวน้อยให้นะ นะ ตัวน้อยนะ อ่ะนี่เก็บผัก เก็บผักเอาไปให้มาไหนพี่แจ็คให้มาแล้วดูฟันมัน ไอ้คือข้างบนดูสิครับยืนข้างบน นั่นแหละหนอต้องมากินแล้วแกเก็บเอามือแฮะเก็บแฮะนี่ ตัวแฮะ ค่อยๆเดิน ให้น้องมาเฮ้ อ่ะ ฮัลโหล มากินแล้ว เอาไปให้กระต่ายก่อนอย่ามือไปให้มันครับ อ่ะเกดเอาผักให้มาเลย
เอ้ยคนมาชอบมาคือมาเลย
<laughs>
คนมาชอบได้ยังไง
นี่ตัวนี้ก็รอกินนี่ไอ้ <laughs>
แย่งกันกินแย่งกันกินไป
เฮ้ย นี่มีชื่อด้วย ปุ๊กตัวไหนตัวสีเทาตัวนี้เหรอ
เลย โอ้ย
ดุกดิกตัวสีน้ำตาลเหรอ ดุกดิก โดโด
โดโด
ดูดี แล้วก็ปิ๊ก นี่ชื่อน้องมานะครับ อันนี้เป็นโซนนกแก้วนะครับ นี่นะครับ อยู่ในกรงเรียงรายไปจนถึงนู่นเลยนะครับ นกแก้ว นกแก้วโม่งนก ชันคอนัว นี่เสียงมาร้องจิ๊ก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 เลย พี่เจกลองไปใกล้ๆดิ ลองพูดกับมันสิ มันจะพูดเลียนแบบพี่เจกไหม หวัดดีดิ เฮ้ยมาทักทายพี่เจกแล้ว จิ๊กจิ๊ก นั่น มันบินมาทักทายพี่เจกเนี่ย <laughs> นี่นะครับ ลองดูกรงอื่นๆหน่อยนะครับ นกแก้ว อีเร็กตัส นก เขต เต้า แขกเต้า แขกเต้าอยู่ในกรงนู่นเลยอยู่ในรู อยู่ข้างใน เฮ้ยนั่นแม่อุ้มเนี่ยอุ้ม ดูนกแก้วตัวนี้นี่ตัวสีขาวนี่ดูแก้วมันไต่ขึ้นมาฮะล่ะ ฮัน กรุณาไม่รบกวนสัตว์นี่พี่เสกเห็นป้ายไหมเขาบอกว่ากรุณาไม่รบกวนสัตว์คือไม่เอากิ่งไม้หรืออะไรเข้าไปแย่นะดูมันปีนขึ้นดิดูมันเก่งไหม ขามันแข็งแรงมากเลยอ่ะมันปีนขึ้นไปบนยอดตรงนั้นน่ะ
มันเก่งไงผมอยาก ที่แน่ๆผมอยากกินนกฮูก
นกฮูกเหรอมีไหมนะ อ่ะโอเคไปต่อกันไหมไปบ้านไปกันต่อกันนะ
ใช่
แสบไปต่อนะ ไปต่อไหม <laughs> และนี่ก็เป็นกรงนกยุงนะครับ นี่โอ้โหปีนขึ้นไปอยู่ข้างบนนู่นนะครับ เราอยากเห็นมันลำแพงเนาะ นี่นะครับ นกยุงอินเดีย นกยุงอินเดียนะครับนี่ตัวนี้อยู่ข้างล่าง นี่กรงยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ นี่นะครับโซนบ้านเห็ดบ้านขนมปัง พี่ไปเจกจอดสิจอดตรงไหนดีที่มันล่มๆ
ข้างในไหม
นี่นะครับโซนบ้านขนมปัง ตกแต่งไปด้วย ไอติมเค้กอมยิ้มอะไรอย่างงี้ครับเต็มสวนเลยมีซานต้าด้วยเพิ่งผ่านคริสต์มาสมาอย่างนี้เนาะ โอ้ดูบนหลังคาบ้านสิ มีแบบ คน กำลังช่วยกันขนของเข้าไปในปล่องอุโมงค์ปล่องไฟอย่างเงี้ยนะ โอ้โหแม้แต่ตู้จดหมายของเขาก็ยังเป็นแบบ ของเต็มนี่เลยต้นคริสต์มาสนี่ โอ้น่ารักเชียว
ผมเจอซานต้า
ซานต้าอยู่ข้างในเหรอครับโอเคไปดูหน่อยสิ โอ้ลูกอมเกดกินลูกอมงำงำงำนะครับโอ้เราแอบเข้าไปดูข้างในกันนะครับบ้านขนมปังนะครับ โอ้โหข้างใน
โฮโฮโฮ
ของเล่นก็มีเจ๊เกต
โฮโฮโฮ
โอ้ซานต้าคือพี่เจกนั่นเองมีต้นคริสต์มาสอยู่ตรงนี้นะครับ
นี่ของผู้หญิง
ของผู้หญิงนี่ไง ผู้หญิงทำครัวนี่ก็มีเครื่องมือช่างด้วยนะพี่เจก เกตมานี่นี่เนาะ
มาทำอาหารกันดีกว่าผมเพราะผมชอบกิน
มาพี่เจกเป็นพ่อครัวเลยวันนี้แม่จะสั่งอาหาร
สั่งอะไรเหรอ
ก๊อกก๊อกก๊อกซื้อของหน่อยครับเดี๋ยวแม่จะเข้าตรงหน้าต่างมาซื้อของ เกตมาซื้ออาหารกับพี่แล้วเกตกินอะไรข้าวผัด ซื้อข้าวผัด1 จานครับพ่อครัวครับ โอเคพ่อครัวกำลังทำกับข้าวนะครับ โอ้
ให้เยอะ
พ่อครัวกำลังเตรียมอาหารให้เรานะครับในระหว่างดูพ่อครัว
นี่ โชว์หนึ่งครั้งเลย
ในระหว่างที่รอพ่อครัวเตรียม ข้าวผัดให้เรานะครับเราก็ สำรวจบ้านขนมปังก่อนนะครับ นี่นะครับคนกำลังขนขนมขนตุ๊กตาลงปล่องไฟมาให้เป็นของขวัญนะครับโอ้มีบ้านหลังน้อย3 ชั้น ชั้นแรกมีพี่เป็ด2 ตัว ชั้นที่2มีใครบ้างน้องเมนพี่เป็ดแล้วก็น้องหมา ชั้นนี้เปิดหน้าต่างออกมาจ้าเอ๋ น้องกันลอกนั่นเองดูมีถั่วด้วย ชั้นบนสุดเป็นใคร กู้ นกฮูกนั่นเองนะครับนกเขาแมวด้วย นกฮูก2 ตัวครับนี่เหมือนรูปนี้เลยน้องนก โหเขาว่าภาพสวยนะเนี่ย อันนี้อะไรแมวน้ำหรือเปล่าไอ้เจ๊กใช่ไหมเนี่ยแมวน้ำอยู่ในน้ำอ่ะ นี่นะครับ กำลังทำครัวกันอยู่นะครับโดยจะมีเจ้าแสบคอยป่วนอยู่นะครับพี่โปรเจกต์จะทำข้าวผัดสำเร็จหรือยังนะครับพี่โปรเจกต์มีอะไรให้กินบ้างโอ้มีขาไก่ด้วย
มีพิซ
ไข่ดาวด้วย
ซ่าก็มีนะ
โอ้พิซซ่าด้วย โอ้โห
จริงๆมีกุ้งด้วย
มีกุ้งด้วยเออใช่แม่เห็นกุ้ง นี่เก้าอี้ แม่กำลังจะนั่งไปนะครับเก้าอี้เป็นรูปน้องมินเนี่ยน
นักเก็ต
โอ้ยเก้าอี้นี่เป็นอะไร อะไรนะ
เก้าอี้นี่เป็นโจรสลัด
อาจนสลาพี่เจกอะพี่เจกไม่นั่งเหรอพี่เจกนั่งสิ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผม
นั่งทำกับข้าวเร็วอันนี้มีเครื่องมือช่างด้วยนะครับ
ใกล้แล้วผมใกล้แล้ว
พี่เจกเตรียมอาหารเช้าเสร็จหรือยังครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะเป็นตะคริวแล้ว
ไม่ใช่อาหาร เช้าสิตอนนี้จะเย็นละอาหารเย็นนะครับ ตอนนี้แม่รอกินอาหารเย็นจากพ่อครัวนะครับดูว่าพ่อครัว
ตอนนี้ผมใกล้แล้ว
จะเตรียมอะไรมาให้เราบ้างนะครับ
มีเอาไก่ KFC มาด้วยดีกว่า
โอ้มีไก่ KFC ด้วยนะ โอเค
ใส่ เอาบรอกโคลีให้กินด้วยเพิ่มแข็งแรง
โอ้โห
ถ้าเกิด มีแครอทด้วย แครอทเล็ก
โอเค
ใส่ไหม
เดี๋ยวมารอดูว่ากับข้าวที่พ่อครัวเตรียมให้เรา จะมีอะไรบ้างนะครับ อ๋อโอเคมาแล้วนะครับกับข้าวที่พ่อครัวเตรียมให้เรานะครับมาดูว่ามีอะไรบ้างนี่อะไร
นักเก็ต
นักเก็ตเหรอเป็น แถวเลยนะครับมีไส้กรอก2ชิ้นขาไก่2ชิ้นนะครับไส้กรอกนี่อีกโอ้โห ดูดี แล้วก็บรอกโคลี
บรอกโคลี
ไข่ดาว2ฟองนะครับมีแซนด์วิชด้วยแครอท
งำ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 
โอ้ยแสบกินบรอกโคลี
งำมี งำมี
แล้วก็มี yummy เลยเหรอแสบบอกว่า yummy ครับอร่อยนะครับ นี่ก็มีพิซซ่าแล้วก็มีอะไรกุ้งนะครับ กุ้งเทมปุระหรือเปล่า
ร้านขนมปังนี้มันน่าสนุกจังเลยขอกินทั้ง
ซุปแป้งทอด โอเค ขอบคุณสำหรับอาหารครับ
บ้านเลยได้ไหมเนี่ยงำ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 
ตรงนี้นะครับคือโซนบ้านเห็ดนั่นเองนะครับมีเห็ดสีส้มสีแดงคือเห็ดใหญ่นี่นะครับ นี่เป็นบ้านเห็ดเลยเข้าไปข้างในเป็นยังไงบ้างครับ
ว่างเปล่า
ว่างเปล่า ชีวิตครับ นี่ก็จะเป็นบ้าน มีหน้าต่าง2บาน
แต่มันไม่ได้ว่างเปล่านะไฟข้างบน
โอ้มีไฟให้ด้วยนะ โอเค
เหมือนแบบที่แอบเลยอะ
มาแอบ แต่ข้างนอกมันน่ารักมากเลยเนาะ มันแบบว่ากระปุกลุกอะดูดิเหมือนเห็ดอะไรนะพี่เจกเห็ดมาริโอเหรอ ใช่ไหม เหมือนเห็ดมาริโอเลย
เฮ้ยเห็ดนี้สามารถบังเราได้เลยแล้วเนี่ย
ใช่
บังฝน
มาหลบฝนได้เลยเนี่ย
ทุกคนจำได้ไหม
อันนี้เล็ก เฮ้ยเห็ดพี่มันกับน้องมันเนี่ย
จำได้ไหมที่ผมไปเล่นน้ำมาเลยแล้วที่มันเป็นเห็ดแล้วน้ำมันจะตกลงมา
อ๋อใช่ใช่ใช่ตรงสวนน้ำเนาะ
ใช่
นี่เหมือนเห็ดพี่มันกับน้องมันจริงๆด้วยพี่มันก็จะตัวผอมๆสูงๆน้องมันก็จะอ้วนๆต่ำๆ <laughs> น้ำมันนะกะ น้ำออกมาจากเห็ดปุ่นแก้เห็นดาวก่อน ดาวอ่ะ ปุ่นอ่ะปุ่นอ่ะปุ่นอ่ะดาวอ่ะ เนี่ยเพียดาวอ่ะ โอ้ขนุนออกลูกแบบดกเลยอ่ะออกเยอะมากอ่ะ
เดี๋ยว ทุกคน
เนี่ย
เรามากดปุ่มที่ถูกกันเถอะว่าไหนคือปุ่มของจริง
ไหนคือปลูกของจริง ฟืดกดปุ่มไปแล้วถูกต้องได้ดาวไปเลยทริง
แล้วก็สีชมพูล่ะ
สีชมพูเป็นอะไร
อ่ะระเบิดตุ้ม
ระเบิด โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ และมุมนี้นะครับก็คือมุมกระบะทราย นี่มีทรายให้เด็กๆเล่นแบบนี้ โอ้ยมีรถให้แสบนั่งด้วย โอ้ยรถแบ็คโฮอยู่ปุ่นนะแสบแสบหันแบ็คโฮก่อนสีน้ำเงินนะ
ของพี่เขาจะนั่งไม่ได้นะ
โอ้ยนี่ไง แบ็คโฮสีเหลืองไอ้นี่สีเหลืองของแสบสีน้ำเงินของไอ้หนึ่ง
ไม่โคสีเหลืองนี่
เกตแบ็คโฮสีเหลืองนี่ไอ้ยกไปปุ่นเลยไปหนังกับน้องปุ่นเลย
ไอ้นั่งมาได้มันขอน้อย
อ๋อมันคันน้อยไปใช่ไหม โอเคโอ้ยมีบ้านต้นไม้พี่เจกขึ้นบนบ้านต้นไม้ดิ
โอ้
เทมเพอรีนก็มี
ยตรงนี้ตรงนี้ รถตรงนี้
อ๋อมีรถตรงนั้น แกขี่แบ็คโฮเลยแบ็คโฮนี่ก็มีนี่ แกนี่แบ็คโฮนี่ก็มีนี่แบ็คโฮสีเหลืองนี่ โอ้ โหพี่เจกขึ้นไปบนบ้านต้นไม้แล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่เจกมีนกแก้วอยู่ข้างบนด้วยนะ มีนกแก้วเป็นเพื่อนพี่เจกด้วยนะ โอ้เด้งดึงอ่ะ แกจะขึ้นเด้งดึงนี่ในแม่อุ้มขึ้นเนาะ ดึงดึงโอ้ยลุกใหม่ลุกใหม่เอ๊บเอ๊บ ลุกใหม่เอ๊บเอ๊บ ดึงดึง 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 ดึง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  ดึงดึง ดึงดึง ฮ่าลุกใหม่ นี่นะครับแสบเจอรถแล้วครับ นั่งไปสิ ยกทำไมล่ะครับนั่งเลย นี่ทางเดินเขาเป็นรูปแบบใบไม้ใบบอนอย่างนี้เลยนะ สวยมากพี่โปรเจกต์อยู่ไหนข้างบนใช่ไหม แม่ขึ้
เจ๋งมากเลย
นไปดูพี่เจกนะครับ แสบขึ้นไหมแสบ แสบขึ้นไหม นี่มีซานต้าต้อนรับอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นบันไดอีกชั้นหนึ่งครับพี่เจกเล่นอะไรอ่ะ เกส หุยนกแก้วสองตัว บ้านต้นไม้นะครับของเล่นเยอะเลยครับ นี่ พี่โปรเจกต์เล่นอะไรตัวต่อมีทีวีด้วย
เฮ้ยมีตัวตุนด้วย
ทุบตุ่น
ตุนมันลงไปได้ด้วยเหรอ
ไม่ลงเลย <laughs> ทุบไม่ลง
หิวด้วย
อันนี้นกแก้วสีขาว นี่
มีของเล่นเยอะเลยอ่ะ
ข้างล่างก็จะเป็นเหมือนกับ โดมที่เขาเลี้ยงไก่ เจ้าแสบอยู่ไหนเจ้าแสบอยู่ตรงกระบะทราย ไปหาเจ้าแสบกันพี่เจก อ๋อแล้วครับตอนนี้พี่เจก กำลังจะปีนหน้าผานะครับ ขึ้น ไปได้ไหมครับ โอ้โหโอ้โห
มีเพลงด้วย มีเพลงสำรองด้วย
โอ้โห โอ้โห
เย้แล้วก็ลงไปอีก
ลงมาด้านนี้เลย
ตรงนี้ ผมบอกไว้เลยว่า เล่นตั้งแต่อายุ5 ปีขึ้นไป ผมขอแบบนี้เลย
ลงมาแล้วครับสำเร็จแล้วครับ สำเร็จแล
แต่ว่าแม่
้
ผมเจอ
ว เย
การเล่นฟุตบอลด้วยนะ
้ ครับ
เขาจะบอกว่า
มีสนามฟุตบอล
อายุ7 ถึง 8 ปี
แต่เขามีบอลให้ไหม ไม่มีใช่ไหม
ไปดูก่อน
มีแต่โกฟุตบอลไม่เห็นอ่ะ
ไปดูฟุตบอลก่อน
เนี่ยเห็นไหมมีแต่โกฟุตบอล ไม่มีลูกฟุตบอลความจริงลูกฟุตบอลต้องอยู่ในตะกร้านี้หรือเปล่าแต่มันไม่มี นี่ล่ะ โอเค โอ้โหแสบได้รถคันน้อยแล้ว <laughs> มันจะคันน้อยกว่าตัวแสบแล้วนะครับตอนนี้ เลี้ยวไปอย่างทุลักทุเล โอ้ขับรถไปแล้วครับซิ่งแล้วครับซิ่งแล้วครับ ซิ่งไปแล้วครับโอ้ <laughs> เปิงกับเธอแต่
ฮ่าฮ่าฮ่า
รถกันเนี่ยเปิงกับมันขนาดไหน
กะ
<laughs>
เอ้ยมันขึ้นได้
โอ้ยจะขึ้นไปอยู่บนดาว
ผมเป็นตัวนำแทนดาว
โอเค โอ้โหขับมาถึงถนนแล้วแสบ ขับฉลิวแล้วครับตอนนี้ อยู่บนถนนครับ
ขึ้น
และเราก็มาโซนนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นโซน บ้านเล็กในป่าใหญ่มีพี่หมีต้อนรับแบบนี้เลย เดี๋ยวเข้าไปในบ้านกันนะครับบ้านหลังนู้นนะ
อันนี้คืออะไร
วนๆไปหรือเปล่า เดินวนไป นี่มาทางนี้แล้ว นี่แกขึ้นไปหาบ้านไปหาบ้าน ขึ้นไปเลยครับพี่เจก ดูสิในบ้านจะมีอะไรบ้างอุ้ยบ้านเล็กจริงๆด้วยเป็นบ้านเล็กในป่าใหญ่เขาบอก ดูมีพี่หมีหลายตัวเลยนะ พี่หมีแบบว่าทำท่าแบบเย้ดีใจเหมือนแบ
แสดงว่
บพี่มีเด็กๆมาเที่ยวอย่างเงี้ย อุ้ยบ้านเขาเป็นแบบ
าพี่หมีเขาอยู่ที่นี่กันบ่อยๆ
เป็นบ้าน
บ้านของพี่หมีหรือว่าบ้าน
เล็ก รอบๆก็เป็นดอกไม้สวยๆเลย บรรยากาศนะครับ ดอกไม้ต้นไม้เนาะเยอะแยะร่มรื่น แต่ว่าช่วงนี้ก็อากาศร้อนโอ้โหบ้านเล็กในป่าใหญ่ของเราก็ น่ารักมากเลยครับ มีฮัลโหลมีโทรศัพท์ด้วย
ฮัลโหล
นี่นะครับเป็นวิทยุโบราณ สมัยโบราณเลย แมวพี่เจกโทรหาใครครับโทรหาสาวแน่เลย
โทร ไม่ผมโทรหา
<laughs>
เพื่อนที่ชื่อว่าปอมปอม
หุยนี่เขาเป็นเหมือนกับแบบเนี่ยนั่งวาดรูปอย่างเงี้ยพี่เจกดูดิพี่เจกลองขึ้นไปนั่งทำท่าวาดรูปดิ เหมือนเลยนะมีพู่กันด้วย เนี่ยแม่จะบอกว่าพี่เจกกำลังวาดรูปอะ ไหนดิถ่ายรูปดิ นั่งหันเอียงข้างมาเลย อ่ะนั่งดีๆอ่ะนั่งดีๆอ่ะวาดรูป1 2 3โอเค แสบไปนี่ก่อนแล้ว มาดูสิพี่เจกวาดรูปอะไร หุยทิวทัศน์ภูเขาอะเหมือนแบบเป็นภูเขาแล้วเป็น ต้นไม้ดอกไม้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยร่มรื่นมากเลยนะมุมเนี้ย เป็นมุมที่น่านั่งวาดรูปจริงๆนี่ดูรูปที่เขาวาดไว้สิ แบบดอกทานตะวันอะแบบสวยอะ อันนี้เหมือนแบบ พวง พวงมะไฟอะพวงอะไรนะเขาเรียกอะ มะยงชิดอะเนาะลูกโตๆอ่ะอุ้ยอันนี้เป็นงานปักนะ นี่ไง
งานปักเหมือนแม่ที่ปักเลย
เฮ้ยเหมือนที่แม่ปักใช่ นี่ดูดิภาพวิวทิวทัศน์นะครับ สวยมาก อันนี้ก็งานปักเหมือนกันเป็นปักแบบ ดอกไม้อะมันมองไม่ค่อยเห็นมันแบบ
ผมคิดว่าแถวๆนี้น่าจะเป็นของโบราณทั้งหมดแหละ
เงาสะท้อน นี่ไง ดูดีภาพวาดแบบทิวทัศน์อย่างเงี้ย สวยเนาะ มีต้นตะบองเพชรด้วย โคมไฟ นี่บรรยากาศวิวแบบนั่งแบบชิวๆอะแต่ว่าถ้าแดดไม่ร้อนขนาดนี้ก็น่าจะชิลนะ อุ๊ยเกดเจอกึ่งกวางด้วยมีน้องกวาง4ตัว <laughs> นี่ดิพี่เจกดูดิตรงที่โทรศัพท์อะมีน้องกระต่ายแบบถือแครอทขึ้นมาเหมือนกำลังจะโทรศัพท์อะ <laughs> น่ารักเนาะ นี่ โอเคไปต่อกันหรือยัง
เอคิว
ไปต่อแล้วเนาะ โอเค
ก็ได้นะ
ไปต่อกัน
อันนี้วิทยุใช่ไหม
และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่จุดที่บ้านน้องส้มโอ นี่เป็นรูปส้มโอแบบนี้นะครับ เข้าไปข้างในกันนะครับ เขาบอกกรุณาถอดรองเท้า นี่เข้ามาก็จะเป็นบรรยากาศของบ้านเด็กเล่นริมน้ำแบบนี้เลยครับ โอ้โหดูสิ
ตรงนี้ลงไปได้
เกตเข้าไปอยู่ในเต็นท์บอลบ้านบอลแล้วครับ เต็นท์น้อยบ้านบอลนะครับ นี่ข้างบนก็จะมีแบบโมบาย ก้อนเมฆนี่ก็ <laughs> กระจุย กระจุยขาดกระจุยไปแล้ว
อีตุ้ย
ของเล่นเยอะเลย เกต ดูของเล่นดิเกตอุ๊ยไอ้ดูดิมีที่นอนด้วย
เกมมานอนเหรอ
<laughs> นี่รถดับเพลิงห้อยอยู่ข้างบนนะครับ
เออขอนอนก็ได้กัน
เกตเห็นรถพี่บอยยังบนปะ พี่บอ
ตุ้ย
ฮะ
มันมีเตียงมันเป็นเตียงสองชั้น
ไม่ใช่เป็นติกั้นมันเฉยๆ
เนี่ย
ติกั้นมัน
ไม่บันไดต่างหาก มันเป็นเตียงสองชั้น ดูทรงนี้ไอ้คู่เลย
อ๋อ โอเค
ใช่ บ๊อบอิด
นี่ครับงานเล่นของเล่นกันไปก่อนที่บ้านน้องส้มโอค่ะเขาบอกว่า เล่นของเล่นเสร็จแล้วกรุณาเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับน้องส้มโอบอกอีกแล้ว ตรงป้ายนั่นน่ะ
อ๋อนี่น้องส้มโอผมเป็นผู้ชาย
ใช่ น้องส้มโอเป็นผู้ชายครับไง โอ้สวยจังเลยม่านอ่ะ ม่านเขาลายแบบ
ขอโทรหาเพื่อนแป๊บนึง
เขาวาดเอานั่นน่ะ
ฮัลโหล
พี่ไปจากโทรศัพท์แล้ว โทรไปเรียกเพื่อนฉันอยู่บ้านส้มโอนะ บ้านน้องส้มโอนะมา ตามมาได้เลย
เขามีกุญแจให้ไขด้วยทำไมต้องมีกุญแจด้วยเหรออ๋อกุญแจเปิดประตู
ฮัลโหลแกฮัลโหลดิ
ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ <laughs> โอเคเล่นกันมุมนี้สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็ออกไปหากระต่ายกันต่อครับ ตอนนี้ผักเราเหลือเป็นครึ่งถุงเลยครับเรากะจะไปให้น้องกระต่ายก็ยังไม่เจอน้องกระต่ายสักทีน้องไม่รู้ว่าอยู่ตรงมุมจุดไหนนะคะ โอเคครับ โอเคครับและสำหรับการมาเที่ยวสวนทวีชลจังหวัดเชียงใหม่นะครับของพี่โปรเจกต์และน้องโปรเกสก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับฝาก
ไลค์
กดไลค์กด
กดแชร์กดติดตาม
แชร์ ติดตามพี่โปรเจกต์ด้วยนะครับช่อง2โปรจอมป่วนครับสวัสดีครับ